สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอังคารที่ 10 กันยายนนะคะ แพ็คส่งให้วันนี้ทุกบ้านนะคะ วันนี้จัดไม้เซตมาให้ทั้งหมด 12 เซต นะคะ ราคาพิเศษเซตละ 285 เท่านั้นส่งฟรี มีปลายทางให้นะคะ จะมีไม้กระถาง 6 นิ้ว 1 ต้น ไม้กระถาง 4 นิ้วอีก 3 ต้น กระถาง 4 นิ้วถ้าไปอัพขึ้น 6 ก็ไซส์พอๆกันเลยนะคะ รากเดินดีทะลุกระถางหมดแล้ว ส่งฟรียังไม่พอคลิปนี้มีของแถมให้นะคะ เป็นปากกาเขียนชื่อบอนแล้วก็ป้ายเขียนชื่อนะ ป้ายให้ไปทั้งหมด 10 อันนะคะ แล้วก็ปากกา 1 แท่งแบบนี้ แพ็คแถมไปให้แบบนี้นะคะ แถมในทุกๆชุดนะจ๊ะ เซตละ 285 บาท ส่งฟรี มีปลายทาง สะดวกโอนหรือปลายทางโทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์นี้นะ 0805194988 จ้ะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ สแกน QR code ไลน์ก็ได้ หรือใครเป็นเพื่อนใน Facebook อยู่แล้วพิมพ์สั่งทาง inbox ได้เลยนะคะ ใครมีไลน์อยู่แล้วก็พิมพ์แจ้งรายละเอียดทางไลน์ได้เลยว่าสนใจบอนสีชุดไหนนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางส่งชื่อที่อยู่กันให้เรียบร้อย เดี๋ยวแม่ค้าสรุปยอดแจ้งรอบส่งให้ ส่วนใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็โทรมานะคะ ยกหูโทรศัพท์โทรหาแม่ค้านะคะ เดี๋ยวเราทำการจดชื่อที่อยู่กันได้นะคะ ทางโทรศัพท์แม่ค้าก็จะสรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนอีกเช่นเดียวกันนะคะ ได้หมดทุกช่องทางขอให้แค่ทักหาแม่ค้าแล้วก็ติดต่อมาเท่านั้นเอง นะคะ ก็บอนสีก่อนที่จะไปดูบอนสีมีใบก้ามปูนะคะ สามารถสั่งได้เรื่อยๆยังมีสต็อกแบ่งปันอยู่นะคะ ลูกค้า ใบก้ามปูของแม่ค้าเป็นใบล้วนไม่ได้ผสมแกลบหรือไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวแต่อย่างใด พร้อมใช้งานได้เลยไม่ต้องไปหมักหรือไม่ต้องไปตากเพิ่มแล้ว ถ้ายังไม่ได้ใช้เก็บไว้ในถุงได้เลยแม่ค้าจะแพ็คเป็นถุงละ1กิโลให้ทั้งหมด5ถุงใน1กล่องนะคะ1กล่องบรรจุ5กิโลโอนอยู่ที่130 บาท ปลายทาง170 บาท ปลายทางรับ10กิโลจะอยู่ที่300 บาทนะคะใบของแม่ค้าจะไม่ได้ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวเป็นใบล้วนลักษณะเป็นใบหยาบๆนะคะ ไม่ได้ละเอียดยิบ ถ้าละเอียดยิบอันนั้นมันย่อยสลายไวพวกนั้นมันจะเหมาะสำหรับ ปลูกไม้เมล็ดหรือต้นกล้านะคะ ส่วนอันนี้เป็นลักษณะใบหยาบเอาไว้ขึ้นกระถางตั้งแต่4นิ้วขึ้นไป 4 นิ้วขึ้นไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็หมักได้ที่พอดีแล้ว มีจุลินทรีย์ครบถ้วนแล้วนะคะ ไม่ใช่ใบกึ่งกลางใหม่กลางเก่านะคะ ที่มันรามันจะขึ้นต้องไปผึ่งอีกอันนั้นไม่ต้องนะคะ ของแม่ค้าได้ที่แล้วคือพร้อมใช้งาน คำว่าพร้อมใช้งานคือพร้อมใช้จริงๆนะคะ สนใจสามารถสั่งได้ใบก้ามปูที่แจ้งไปเป็นราคารวมส่งแล้วทั้งหมด นะคะ สั่งไปลองไปใช้กันได้เลย ตอนนี้ยังมีสต็อกพร้อมส่งอยู่นะคะ บอนสีวันนี้จัดให้ 12 เซตนะคะ เดี๋ยวไล่ไปดูกันทีละเซตจ้ะ เซตละ 285 ส่งฟรีมีปลายทางเราก็ได้ของแถมไปด้วยนะ เริ่มกันที่เซตที่1เซตที่1นะคะไล่จากต้นใหญ่ก่อนละกันไป6นิ้วแล้วก็มา4นิ้วนะคะเซตที่1นะคะให้เป็นอันนี้เป็นปราสาททองนะคะปราสาททองอยู่ในกระถาง6นิ้วจ้ะใบแดงๆหน้าสวยๆแบบนี้เลยปราสาททอง1ต้นบุษรินนะคะติดด่างสวยๆแบบนี้1ต้นจ้ะต้นนี้ร่ำรวยนะคะ1ต้นแล้วก็เป็นนินไอยาราอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่1ค่ะ285ลูกค้าส่งฟรีเฉพาะค่าส่งเวลา F กันก็50-70แล้วนะคะอันนี้ส่งให้ฟรีมีปลายทางให้ด้วยไม่พอแถมให้อีกต่างหากเป็นโปรโมชั่นไม้จัดเซตนะคะใครเห็นแล้วสอยได้สอยเก็บได้เก็บนะคะมีเขียนชื่อกำกับให้ทุกต้นเขียนชื่อไม้นะคะชื่อบอนสีกำกับให้ทุกต้นไม่ต้องกลัวว่าจะจำชื่อไม่ได้พอลูกค้ารับไม้เสร็จแล้วลูกค้าก็ทำการคัดลอกลงป้ายปักอีกทีหนึ่งนะคะด้วยลายมือของลูกค้าเอง นะจ๊ะต่อมาเซตที่2ค่ะมีนางมณีวาสนานะคะ1ต้นจ้ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ1ต้นติดด่างแล้วแบบนี้เลยนาราทัศน์1ต้นแล้วก็วารีกุญชร1ต้นค่ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่2ค่ะ ต่อมาเซตที่3นะคะปราสาททองค่ะ1ต้นนะคะอสงไขยจ้ะ1ต้นอันนี้เป็นศรีกาญจนานะติดสะกิดด่างมาแล้วแบบนี้ไป up size กระถางเอาลูกค้ายิ่งโตลายเขาจะขึ้นเผื่อความด่างเขาจะเยอะขึ้นด้วยนะคะ ต้นนี้เป็นเงินแสนนะคะอยู่คู่กับไม้เหลืองไม่แน่ใจว่าเหลืองอะไรให้กันไปแบบนี้ไปแยกเอานะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3ต่อมาเซตที่4นะคะมีเป็นนางมณีวาสนา1ต้นจ้ะติดด่างฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยบันดาลทรัพย์นะคะ1ต้นอันนี้เป็นหลวงพ่อเพชรค่ะ1ต้นแล้วก็เป็นนายทองเหม็นอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่4ค่ะ ต่อมาเซตที่5นะคะ เซตที่5ให้เป็นเสน่ห์เมืองราชนะคะ1ต้นจ้ะนายทองเหม็น1ต้น ธาตุบางแก้ว1ต้นแล้วก็ ชมพูทวีปนะคะป้ายสวยๆนะคะแจ่มๆชัดๆแบบนี้เลยอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่5ค่ะ ต่อมาเซตที่6นะคะจะมีเป็นปราสาททองนะคะ1ต้นหน้าชัดๆแดงเข้มๆกระดูกคมๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นนางรากษสเทวีนะคะตับนางสงกรานต์ลำดับที่3ประจำวันอังคารติดป้ายมาแล้วแบบนี้เลย นารีบุรพาจ้าป้ายสวยๆเข้มๆ1ต้นอันนี้เป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์อีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6ค่ะ ถัดมาเซตที่7นะคะให้เป็นนารีสยาม1ต้นนะคะอันนี้เป็น อึ่งสยามอะค่ะเป็นตัวแผลงนะแต่เม็ดเขาละเอียดเม็ดสวยมีเม็ดขาวเม็ดชมพูขึ้นมาแบบนี้เลย ดารานพรัตน์จะให้ไป1ต้นนะคะติดด่างมาแล้วแล้วนี้เป็น มณีพันแสงอะค่ะมี2ต้นในกระถางนะคะอีกต้นนึงด่างอีกต้นยังไม่ด่างแม่ค้ายังไม่ได้แยกนะให้กันไปทั้งอย่างนี้เลย4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่7จ้ะ ต่อมาเซตที่8นะคะเป็นพลอยชมพูพลอยชมพูยิ่งโตใบเขาจะยิ่งสีเข้มขึ้นนะคะจะสีออกเข้มขึ้นแล้วก็เม็ดสีชมพูตรงเนี้ยเขาจะเด่นขึ้นมานะคะสวยไม้ตัวนี้สวยยิ่งโตสีอาจจะออกสีใบจะออกดำลงแล้วก็เม็ดพลอยตรงนี้เขาก็จะเด่นขึ้นมานะคะพลอยชมพู1ต้นค่ะเรืองพระนารายณ์นะคะ1ต้นอันนี้เป็นทรัพย์เจริญนะคะเนี่ยใบกลมอันนี้ทรัพย์เจริญ1ต้นแล้วก็ชินบัญชรอีก1ต้นจ้ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่8นะคะ285ส่งฟรีมีปลายทางนะคะแล้วก็ได้ของแถมด้วยนะคะให้ปากกาเขียนชื่อบอนนะคะป้าย10อันนะคะแถมเข้าไปในเซตของวันนี้นะคะใครสนใจรับเซตไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยสั่งปุ๊บส่งปั๊บส่งวันนี้ทุกบ้าน ต่อมาเซตที่9นะคะให้เป็นปราสาททองค่ะ1ต้นอันนี้เป็นยักษ์กุเปรันนะคะเริ่มกัดลายเยอะๆมาแล้วแบบนี้1ต้นจ้ะ9ทับค่ะ1ต้นแล้วก็หนุมานครองเมืองอีก1ต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่9ต่อมาเซตที่10ค่ะให้เป็นพลอยชมพูนะ1ต้นฟอร์มสวยฟอร์มดีมากต้นนี้นะคะไปฟอร์มไว้ เอาไว้ประกวดเล่นๆกันได้เลยใบดกฟอร์มดีมากแล้วก็อันนี้เป็นเพชรบ้านปทุมนะคะป้ายมาแล้วแบบนี้1ต้นจ้ะ ธาตุบางแก้ว1ต้นแล้วก็เทพอักษราอีก1ต้นค่ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่10นะคะ ต่อมาเซตที่11จ้าปราสาททองนะคะ1ต้นฟอร์มใหญ่ๆกระถาง6นิ้วอันนี้เป็นโชคล่ำซำจะไปอัพขึ้นไซส์กระถางได้เลยนะคะต้นใหญ่มากๆแล้วล้นกระถาง4รากทะลุทะลวงแล้วหน้าด่างสวยๆแบบนี้เลย1ต้น ต้นนี้นะคะไม้ขาวตัวนี้สหัสเดชะตับรามเกียรติ์นะคะ1ต้นค่ะศรีกาญจนาตัวนี้เจน1นะคะป้ายมาแล้วเริ่มกัดลายที่พื้นใบอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่11สุดท้ายนะคะเซตที่12ของเราก็จะมีเป็นนารีสยามนะคะ1ต้นนะชมพูทวีปจ้ะป้ายมาแล้วแบบนี้1ต้นนะคะศรีกาญจนาเป็นตัวเจน1ค่ะป้ายมาแล้วอีกเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นยักษ์ตรีเมฆอีก1ต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่12จ้ะ เรียบร้อยนะคะครบจบแล้วทั้ง12เซต285 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางให้ด้วยสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยพร้อมจัดส่งวันนี้พร้อมกันทุกบ้านนะคะมีของแถมให้สำหรับคลิปนี้นะคะไม้จัดเซตใครรับเซตไหนแม่ค้าก็แถมให้เป็นปากกาเขียนชื่อบอนนะคะใครสนใจใบก้ามปูก็สามารถโทรสั่งเข้ามาได้ที่เบอร์เดียวกันนะ 0805194988 จ้า ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยค่ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ